สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีเมนูใหม่เพื่อสุขภาพนะคะ มาแนะนำให้กับทุกท่านค่ะ นั่นก็คือเมนูนมงาดำนั่นเองค่ะ อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่างาดำมีประโยชน์ขนาดไหนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราไม่ควรที่จะพลาดของที่มีประโยชน์เพื่อสุขภาพของเราได้อย่างแน่นอนค่ะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะคะ ไปเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ผสมนมนะคะ ผสมงาดำกับนมอุ่นๆนะคะ ให้สามารถใส่ได้นะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ ชอบความเข้มข้นมากใส่มากนะคะ สามารถชิมได้นะคะ แต่เมนูในวันนี้นะคะ ที่เราทำเป็นงาดำไม่ใส่น้ำเชื่อมนะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายของเราที่ดีนั่นเองนะคะ ลดน้ำตาลค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ เมื่อเราผสมเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถทำเป็นสมูทตี้ใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะ หรือทานเป็นนมงาดำร้อนก็ยังได้นะคะ เห็นไหมคะ เมนูง่ายๆแบบนี้นะคะ ทุกคนไม่ควรที่จะพลาดทานสิ่งที่มีประโยชน์ให้กับร่างกายของเรานะคะ ทานทุกเช้า ทานทุกเย็นนะคะ เป็นประโยชน์ต่อร่างกายได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ อย่าลืมทานนมงาดำกันทุกวันนะคะ ขอบคุณค่ะ